คลิปนี้ยายวิสิพาทุกคนไปเบิ่งว่ายายวิรับโต๊ะจีนมาแล้วยายวิเตรียมความพร้อมแบบใดแน่มื้อนี้ยายวิก็ไปเอาถ้วยจานจากทุกคนเพราะว่ายายวิบ่มีหน้าร้านเนาะยายวิก็ไปเซามาจากจากร้านประจำมื้อนี้ยายวิไปเอาถ้วยจานมาซื้อสาว่ายน้ำมาให้เด็กน้อยนำฮ้อนแล้วเนาะเด็กน้อยก็อยากได้สาว่ายน้ำเอาสาว่ายน้ำมาสู่บ้านยายจำปีหน้าบ้านเรามีต้นหมากหม่อนสุเจ้าเอ้ยดกดกสะอ่อนคักอีตาเวก็เก็บเอาเก็บเอาโพดว่ามันดกแห้งเนาะจ้าล่นทิ่มน้ำกับปานนั้นหมากหม่อนได้หลายเติบก็สิกลับบ้านไปแพ็คถ้วยจานแล้วจ้า
สลับ ถ้วยจาน คือ เลย มัน ก็เลย ปี เก็บ
ตื่นมาเวียกงานกันหลายหลาย อันนี้ก็คือไอ้ไหนตาเนี่ย
คั่วข้าวคั่ว
เขาครัวจะไม่ดีเลยนะเนาะ
หัวหุ่น
เพื่อสิไม่ใช้เวลาขนาดเนาะ
โอ้ยหุ่น
ปาดใส่จะว่างดู
โอ้ย
กระสอบหนึ่ง
ได้หุ่น เติมกระสอบข้าวหุ่น
กระสอบหนึ่งข้าวคั่ว
ที่ปน
คั่วเองแล้วก็พริกป่นป่นเองคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วเออ
ปนแล้วแล้วพริก
อันนี้ก็คือยามมื้อสาวสาวนี้เนาะรู้สึกว่าเวียกสิหลายหลายจ้ะทุกคน ต่อไปก็สิไปเตรียมถ้วยจานโต๊ะจีนจ้า เตรียมความพร้อมโต๊ะจีนจ้ะทุกคนค่ะเด้ล้างมาเลยได้นี่ล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็มา เสร็จจ้ะเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็สิบรรจุใส่ถุงเนาะเรามีจักโต๊ะอ่ายายวิรับมาห้าสิบห้าสิบกว่าโต๊ะนะบ่รู้กี่โต๊ะเนาะประมาณห้าสิบกว่าโต๊ะมาสิเจ้ามานับถ้วยนับจานซอยยายวิแน่โอ้ยอหย่างอีกเยอะแยะมากมายเลย อยู่กับกองถ้วยกองจานอีกแล้วนี่
กองกลางเลยกองโดมิโน
เอออันนี้ก็ของแซ่บอยู่ข้างหลัง ผู้ช่วยคนสำคัญ พี่โดใช่ไหมเออโอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าโอ้ดิแพ็คใส่ถุงให้เรียบร้อยจ้าเพราะว่าอ่าเท่ากันฝุ่นเนาะแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยกันฝุ่นจ้ะทุกคนเฮาไปเฮาก็สิได้เอาออกเลยบ่ต้องเซ็ตบ่ต้องล้างอีกละ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แพ็คถ้วยแพ็คจานใส่ถุงเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน เสร็จจากแพ็คถ้วยแพ็คจาน เสร็จถ้วยเสร็จจานนับจำนวนจานเรียบร้อยแล้วเนาะเขาก็มากินหมูกระทะจ้าทุกคนเล็กน้อยเขาอยากกินหมูกระทะยายวีก็เลยจัดเต็มหมูกระทะ ว่าไงคนสวย
อร่อย อร่อย
ว่าจะไม่กิน
อ้าว
ว่าจะไม่กินแต่ก็กินมันหิว
ไหนเธอบอกว่าอะไรต้องสวยไว้ก่อน
ใช่เอามันต้องสวยแต่มันหิวไงนี่เห็นไหม
เฮ้ยอ้วนเด้อ แพ็คถ้วยจานเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแต่ว่ามันขาดอยู่หลายอย่างเติบยายวีเลยสิเข้าไปซื้อ อันที่มันขาดก็มีอยู่สามอย่างก็คือถ้วยน้ำจิ้มแล้วก็ซ้อนซ่อมแล้วก็แก้วจ้าจำนวนโต๊ะมันหลายแน่จักหน้อยเนาะถ้วยจานมันก็เลยบ่พอเฮาก็เลยต้องหามาใส่ให้มันครบจ้า
จำ
โอ้ไม่เลย
ถึงบ้านแพงแล้วจ้า
โอ้ย
เราจะไปร้านนู้นจ้ะวันวิสาเนาะไปเบิ่งถ้วยแบ่ง ไปข้ามฝั่งเลย
เบิ่งสิบบาทก่อนบ่
ของ
เออ
โอ้ยตลาดเป็นตัว
ไปเราจะเข้าไปดูข้างในจ้าว่ามันมีอย่างแน่
แล้วของ
เราจะเข้าไปดูถ้วยก่อนว่ามันมีไหม มาเบิ่งจักสิมีบ่มีจ้ะทุกคน เอาแต่ก่อนเห็นมันมีเยอะๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลย อ่าถ้วยก็จะเป็นลักษณะนี้มากกว่า มีไหมตะเวท
เย็นเย็น
ข้างล่างเหรอเขาขายยังไง ไหนจะเอาสีอะไร สีขาวเหรอ นี่ไง
โอ้แพงอยู่นะโลละสิบห้าบาท
ตะเวท ก็
ไหน
สีขาวใช่ไหมจะเอาสีอะไร ได้อะไร
เสื้อนอนฟูริ
อ๋อ
เอารุ่นนี้เนาะ
เหรอจะแบบนี้เหรอลูก
เอาไปเอาไป
มา
แต่สี
ฝากฟูริ
ยายจะดูซิว่าตะเวทได้ถ้วยแบ่งแล้วนี่
แต่สีขาวผลงามเลย
เอาสีอะไร
ตัวเองก็ดูนี่หวย
เนาะ สีขาวมันคือกัน
ดูดิ
สีขาวเนาะ
ตัวเองดู
สีขาวเธอก็จะเป็นป้ายด้วยแบบนี้
เอาดู
เออเออเออ
นะ
พี่จะซื้อไปฝากน้องไฟ
โอ้ยอยากได้เสื้อให้น้องแบบนี้ ดูดิ แล้วก็อยากได้เสื้อให้น้องเอาไปให้ใครนะ
เอาให้อันนี้ของมาไฟ อันนี้ของอ้วน
น่ะ แล้วของตัวเองล่ะ
ของตัวเองไม่เอา
ของตัวเองไม่เอา
ของตัวเองก็มี
โอ้ เออ
ก็มีนะ
โอ้ยนี่อย่างสนใจ ใบเท่าไหร่
โลละหกร้อยแปดสิบ
หกร้อยแปดสิบ
โลละหกร้อยแปดสิบ
อืม
แปดสิบโลหกพันแปด
ได้หรือยังถ้วย
ได้แล้วจ้า
จะได้บ้างดู อ่าบันนี้
หาแก้วกันมาดิ
บันนี้ที่ไปเอายัง
หาแก้วก่อนครับ
แก้วเหรอไปไปหาแก้วไปวันนี้
เก้า
ไหนดูดิโหลเท่าไหร่
แปดสิบเก้าโลละแปดสิบเก้าบาท
หนาขนาดเลยเนาะ
นี่โอเคหนาๆเนี่ยจะไม่แตกง่าย
อืมฮึเอาทั้งหมดจากโหลไปเนี่ย
เอาทั้งหมดแปดโหลเหมือนเดิม
เอาทั้งหมดแปดโหล สี่ลังจะขาดอีกสี่ลังจะทุกคน เราจะเอาทั้งหมดแปดโหลเนาะลังหนึ่งมันใช้ได้สองโหล
จะไปซื้อลังอีกนะ ว่า
ได้ไปแล้วของเล่นหนึ่งอย่างนะ เนี่ย
ของเล่นเดียว
ได้เตี้ยวมวยอีก
ของเล่นเดียว
เอาไปทำอะไร
ได้ของเล่นเดียว ได้ของเล่นเดียว
คุณ มากคัก
ได้ของเล่นเดียว
มักหงมักหง
ได้ของเล่นเดียว
เออ
ได้ครบแล้วจ้ะทุกคนพูนคองเต็ม
นั่นไม่ได้นี่อันนี้คืออะไรนี่
ไม่รู้อะไร เอาจนได้
มันคืออย่างไร
ของเล่น <laughs> คนขึ้นไปเลย
บอกคุณ
ตัวยุ่ง ยุ่ง ยุ่งวุ่นวาย
ข้าวนี่มา มามามาโอ้ย
เต็มจ้ะ จัดเต็มเลยวันนี้
เต็มเลย
สงสัยสิห้าพันอยู่แล้วว่า
งอดอกเอานี่ก็เอาได้นี่
อ่าเดี๋ยวเข้าไป หมุน หมุน เออ หมุน โอ้โห ออกมาแล้วได้อะไรเอ่ย
ได้ได้แล้วนี่
ได้อะไรนะดูดิ
เปาหน้าทรงน่ารักจัง
ไหนดู
อืม
มาแล้วอิตาเวทพลุงพลังพลุงพลังหมดเท่าไหร่
สามพันห้าร้อยหนึ่งบาท
สามพันห้าร้อยมีหนึ่งบาทอีก
หนึ่งบาทก็จ่ายนะเดี๋ยวเต็มนะ ถ้าเป็นร้านเราเราลดแล้ว
ตะเวทตะเวทไม่ได้
สามพันสามพันอะไรนะ
ห้าร้อยหนึ่งบาท
ห้าร้อยมีกะหนึ่งบาทด้วยสามพันห้าร้อยหนึ่งบาทจ้ะทุกคนหนึ่งบาทก็ไม่ลดนะจ๊ะ
ใส่เลย
เออใส่ละ
นะ
คนขึ้นรถ ได้อะไรพี่โดได้อะไร
ที่ของเล่นน่ารัก
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
มามา
ไปซื้ออะไรอีกไหม
จะกินอย่างก็ซื้อกินไป
กลับบ้านเลยใช่ไหม
บ้านเลย
ออกกลับบ้านเลย
หาเงินอีก
กลับบ้านเลยหมดเยอะแล้วไปบ้านนี้เฮากลับบ้านเราจะครบจ้ะโต๊ะจีนของเฮาหกสิบโต๊ะครบแล้วจ้า สิ่งที่ขาดก็คืออย่างก็
ครบเอาให้ครบ
ที่ใส่แก้วแล้วก็แก้ว แล้วก็ถ้วยแบ่ง เออถ้วยแบ่งแล้วก็ช้อนจ้ะทุกคนซ้อนส้อมนะคะไปมานี่กลับบ้านจ้าทุกคนกลับบ้านแล้ว